เห็นล่าสุด
ครับ เชิญเลยครับ
เห็นล่าสุดผลโพลของ ความนิยมของท่านนายกอย่างที่บอกว่าจะไปพรรคพลังพรรครวมไทยสร้างชาติรวมไปถึงแบบว่าตัวของท่านนายกเองเนี่ยยังไงก็ไม่ได้กลับมาเป็นรัฐบาล
ผมคิดว่าผลโพลก็คือผลโพลนะฮะแต่ว่า ในส่วนของผลการเลือกตั้งมันก็อีกส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่า ผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ย อีกสักพักเนี่ยเวลาท่านนายกมีความชัดเจนมากกว่านี้เนี่ยผมเชื่อว่ากระแสของท่านนายกดีนะครับโดยเฉพาะ จากการที่ผมลงพื้นที่ในภาคใต้ที่นครศรีธรรมราชนะครับช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย เราสัมผัสได้นะครับว่าในพื้นที่ภาคใต้กระแสของท่านนายกดีมากนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีผลงานที่ชัดเจนนะครับเป็นรูปธรรมนะครับแล้วก็ พี่น้องคนใต้เนี่ย ชอบคนที่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเช่นเดียวกับภาคอื่นนะผมคิดว่า เมื่อ มีความชัดเจนมากขึ้นนะครับแล้วก็ตัดสินใจสุดท้ายเนี่ย ผมคิดว่าท่านนายก ไปได้ นะครับ
ความชัดเจนที่จะย้ายไปพรรคใหม่เนี่ยคือได้มีการพูดคุยกับท่านนายกไหมคะว่าท่านจะให้ความชัดเจน
ผมเข้าใจว่าน่าจะเร็วๆนี้นะครับแต่ว่า เบื้องต้นเนี่ยตัวผมเองแล้วก็สส วันนี้เราก็เป็นสสพลังประชารัฐอยู่นะครับยังทำหน้าที่สสในพรรคพลังประชารัฐอยู่ส่วนอนาคตทางการเมืองเนี่ย พวกเราก็มีความชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าเราอยู่กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ ผมไม่มั่นใจนะครับแต่ว่า คือวันนี้เนี่ยผมคิดว่า มันไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการเลือกตั้งสมัยหน้าเลยนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยสสที่อยู่ในกลุ่มหรือว่าที่ตัดสินใจอยู่กับท่านนายกเองเนี่ย ก็สามารถพูดกับพี่น้องประชาชนได้นะครับว่าเราอยู่กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า ท่านนายกเนี่ยไปต่อได้นะครับ
จากผลโพลที่เกิดขึ้นนะคะมันจะทำให้นายกอาจจะตัดสินใจใหม่ไหมคะไม่ไปพรรคใหม่
คงไม่นะครับเพราะว่าผลโพลเนี่ยพี่น้องสื่อมวลชนก็เห็นชัดเจนนะครับว่า มันก็มีหลายโพลแล้วก็มีขึ้นมีลงนะครับซึ่งตรงนี้มันก็เป็นสิ่งที่เรา ต้องนำไปคิดวิเคราะห์แล้วก็ นำไปใช้ในการประเมินตนเองเหมือนกันเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับผมเชื่อว่าผมถึงบอกว่าผลโพลกับผลการเลือกตั้งมันต่างกันนะครับ จะยกตัวอย่างง่ายๆเนี่ย ผลโพลบางหัวหน้าพรรคการเมืองบางพรรคเนี่ย ต่ำมากนะครับแต่ว่าในข้อเท็จจริงเนี่ย พรรคของท่านเองก็มีสสจำนวนมากเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าผลโพลกับการเลือกตั้งเนี่ยมันจะคนละส่วนกัน
ช่วงก่อน เลือกตั้งจะทำยังไงให้เกิดความมั่นใจว่าถ้าเกิด พรรคที่ชูพลเอกประยุทธ์เนี่ยจะได้รับชัยชนะค่ะ
ผมคิดว่าพี่น้องคนไทยก็ทราบดีนะครับว่าในช่วงตลอดระยะเวลา 7-8 ปีที่ผ่านมานะครับท่านนายกก็ได้สร้าง ผลงานที่เป็นรูปธรรมจับต้องได้มากมายนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าผลงานตรงนี้มัน จะมีความยั่งยืนนะครับถ้าให้ท่านนายกทำต่อนะครับ
แต่ก็มีหลายพรรคที่มีการแข่งขันกันหนักมากในช่วงภาคใต้ค่ะ
ผมคิดว่าเป็นเรื่องปกติในทางการเมืองนะครับทุกพรรคก็ต้องเสนอนโยบายที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยอยู่ที่พี่น้องประชาชนนะครับว่าจะให้ความไว้วางใจกับใครแต่ผมยังเชื่อมั่น ในตัวของท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์นะครับว่ายังสามารถที่พี่น้องประชาชนสามารถที่จะไว้วางใจท่านได้นะครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ที่ว่าน้ำท่วม
ยิ้มปลอดภัย